BMN ผนึกกำลัง BEM เปิดตัว METRO MALL แหล่งช็อปชิมชิลในสถานีรถไฟฟ้า MRT สาขาใหม่ล่าสุด ที่ MRT ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กับ METRO MALL Feel Good Food Aroi จะ mood ไหนก็อร่อยได้ฟีล เดินเกมบุกขยายฐานลูกค้าจากความได้เปรียบด้านไพรม์โลเคชั่นปักหมุดฟู้ดฮับใน MRT สถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับผู้ใช้บริการ
จุดเด่นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเราทราบว่าในแง่ของพื้นที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เอง หรือแม้กระทั่งออฟฟิศในละแวกนี้นะครับ การเข้าถึงร้านอาหารส่วนใหญ่จะเป็นร้านอาหารใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆแต่สิ่งที่เราศึกษามาในแง่ของไลฟ์สไตล์ของคนทำงาน office worker ต่างๆ หรือที่เราเรียกกันว่ามนุษย์เงินเดือนนะครับ การเข้าถึงอาหารอร่อย ราคาย่อมเยาแล้ว ที่ไม่ต้องไป spend time ในแง่ของการ sitting นานนะครับ ก็เป็นที่มาที่เราจะทำ food hub ในสถานี ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ก็คือในเรื่องของอาหารอร่อยนะครับ ราคาเข้าถึงง่าย แน่นอนว่าเราเป็นพื้นที่เชิงกิจกรรมนะครับ ในแง่ของเมนูต่างๆ ร้านอาหารต่างๆนะครับ มันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตาม demanding ของผู้บริโภคหรือผู้โดยสารนะครับผม
สำหรับช่วงแรก METRO MALL ในรถไฟฟ้า MRT สถานีศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ได้จับมือกับกูเม่มาร์เก็ตพรีเมียมซูเปอร์มาร์เก็ตระดับ World Class และกูเม่อีสต์ศูนย์รวมความอร่อยตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในเครือเดอะมอลล์กรุ๊ปที่มีความเชี่ยวชาญในด้าน food retail มาสร้างสรรค์ฟู้ดมาร์เก็ตโดยได้นำร้านอาหารที่ได้รับการการันตีด้านรสชาติและคุณภาพมาให้บริการระหว่างวันที่ 9 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ